แล้วครับผมกับช่องหมูอ้วนสีสะอาดนะครับ วันนี้ เหมือนเดิมครับ เราเจอกันทุกครั้งก็เป็นช่วงเวลาในการ ขับรถไปส่งสินค้าเพราะว่าเราเป็นพนักงานขับรถส่งสินค้า ส่วนที่เราจะได้ทำการไลฟ์สดก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เราว่างในการอยู่ในภาคพื้นดินแล้วเรามาอยู่บนภาค สนามรบก็คือบนรถ เราก็จะทำการไลฟ์สด คุยทักทายเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณครับกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วก็มาทักทายกันให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ เรามาเจอกันเราไม่มีหัวข้อในการ คุยเราไม่มีหัวข้อในการคุยอะไรมากมายเราก็จะเป็นการคุยเรื่อยเปื่อยครับคุยไปเรื่อยๆ เป็นไงครับการทำคลิปการทำคลิป short หรือการทำ เพื่อที่จะสร้างรายได้บนแพลตฟอร์ม YouTube โอ้ผมบอกเลยว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากๆถ้าคนตั้งใจที่จะทำจริงๆอ่ะ เพราะว่าผมลองดูมาเป็น ระยะเวลาสั้นๆบางวันเนาะผมก็ทำคลิป ถ้าวันไหนผมว่างผมก็ทำคลิปทำลิปซิงอะไรไปก็จะมี ต่ำๆในการดูก็คือสี่ห้าร้อยสี่ห้าร้อยครั้งต่อหนึ่งชั่วโมงล่ะหนึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็วันสองวันอ่ะมันอยู่แค่นี้แหละแล้วมันก็จะตายตัวเลยครับมันจะไม่ติงคิงไปไหน ไม่จะอยู่ประมาณแค่นี้แหละซึ่ง การทำคลิป ก็ มีความสุขสนุกสนานเราก็ทำแบบ ลิปซิงไอ้พวกตรงนั้นตรงนี้ไปเรื่อยๆ จะว่าไงล่ะฮะ อุ้ย วันนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามา ทักทายให้กำลังใจ กันมาคอมเมนต์มาพูดคุยมากด ถูกใจให้มารับชมนี่แหละครับคลิปอ่า รับที่ มีความสุขสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์คนที่ทำเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปคือเราจะเป็นบุคคลสาธารณะที่ ให้ทุกคนได้รู้จักเราไม่ว่าจะรู้จักในรูปแบบไหนก็ตามเนาะในรูปแบบของความสนุกในรูปแบบของการให้ความบันเทิงการให้สาระหรืออะไรต่อไม่อะไรนะอาจจะไม่มีสาระอาจจะแบบบ้าๆบอๆไปแต่คนก็ชอบ บนส่วน บนโลกออนไลน์นะคือทุกอย่างเราสามารถทำได้เพราะเราจะเป็นตัวของของเราเองที่เราสามารถที่จะ ดึงดูดให้คนน่ะมารักมาหลงมาชอบ มา ดู วันนี้ก็ไม่ค่อยได้มีคลิปอะไรทำมากมายครับก็เป็นแบบเรื่อยๆยังยังไม่มีอะไรทำ ในการทำคลิปแน่นอนว่าครีเอเตอร์ เขาก็มาบอกว่าถ้าคุณจะทำ คลิปให้ ดังให้ปังให้อะไรนะคุณต้องดูกระแส สังคมด้วยว่าช่วงนี้กระแสอะไรมาแรง ซึ่งแน่นอนว่ากระแสที่มาแรงน่ะ มันขึ้นอยู่กับคนชอบ ใช่ไหมครับ บางคนชอบข่าวข่าวอะไรก็ลงคลิปข่าวคลิปข่าวอะไรไปบางคนชอบสาระความบันเทิงมันก็ลงไม่มีหลายอย่างเราไม่สามารถที่จะไป รู้ได้ว่ามันจะเป็นตรงไหนอ่ะถ้าเอาเราเอากระแสเกี่ยวกับข่าวมาลงมากๆก็เหมือนกับเราเสพข่าวถ้าเอาความบันเทิงความสนุกมาลงมากๆก็เหมือนกับไม่มีสาระ ผม ยังคิดๆอยู่ ในส่วนของสาระเราก็ไม่ค่อยมี บางคนเนาะ ทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆไปคนก็ชอบนะ มันมีหลายๆอย่างที่ในการทำคอนเทนต์หรือกฎนโยบายอะไรบางอย่างมันมันผิด ก็อย่างว่านะครับคนถือกฎหมายเนาะมันไม่มันไม่เหมือนกันคนที่มีกฎระเบียบหรือนโยบายอะไรอยู่ในมือน่ะมันมันสามารถพลิกแพลงตะแคงรั่วได้หมด เป็นอย่างที่ผม ลงไปในช่องฟ้าน่ะ มันมีกฎนโยบายเกี่ยวกับภาพโป๊เปลือยอนาจารพวกนี้เนาะมันก็มีกฎอยู่ว่า ห้าม ทำแบบนั้นแบบนี้แต่ก็มี ห้าม ยั่วยุห้ามให้เกิดมีอารมณ์ทางเพศอ่ามันเป็นการผิดกฎอ่าผิดกฎชุมชนแต่มันก็มี ใช่ไหมครับถ้าใครบอกว่าไม่มีผมก็คงไม่เชื่อเพราะว่ามันขึ้นหน้าฟีดผมบ่อยผมก็ชอบดูเหมือนกันอ่ะบ๊อบบ๊อบแบมแบมไม่แบมแบมบ๊อบบ๊อบก็โชว์มานะดูดูไปนั่นแหละ เนี่ย ปานั้นก็บอกว่าห้าม ไอ้อะไรวะการการมีภาพโป๊เปลือยอนาจารห้ามคือหนึ่ง การใส่เสื้อในตัวเดียว เสื้อในตัวเดียวก็เกี่ยวกับผู้หญิงชุดว่ายน้ำเออเขาก็บอกว่าเสื้อในที่เขาใส่ก็เป็นเสื้อในที่ว่าเขาไปเล่น ทะเลเล่นน้ำอ่ะเล่นน้ำมันก็เป็นปกติใช่ไหมต้องใส่ กางเกงในตัวเดียวโชว์บ๊อบแบมแบมอ่ะให้คนคิดมันก็มันยังไงล่ะ ผู้ชายอ่ะตอนนั้นผมถ่ายรอบเขาว่าไม่ได้ใส่เสื้อเขาบอกว่าผิดกฎนโยบายคือหนึ่งคุณอนาจารคุณไม่ใส่เสื้อผ้าเอา กูก็ผู้ชายเนาะกูใส่กางเกงอยู่แต่ว่ากูไม่ใส่เสื้อ ก็ผิดกฎนโยบายก็โดนไม่กี่ข้อหาหนึ่ง มึงเอาอะไรคิดว่ายังคิดในใจอยู่ นี่แหละครับคือสิ่งที่มันเรียกว่า สองมาตรฐาน ไอ้คนเราก็ไม่รู้เนาะอะไรมันคือสิ่งที่ เขาชอบไม่ใช่ว่าสิ่งที่ดีไม่ดีสิ่งที่ดีไม่ดีเรารู้แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาชอบหรือไม่ชอบ นโยบายชุมชนก็ระวังระวังเรื่องไว้หลายๆอย่างครับเรื่องเกี่ยวกับการทำอะไรที่มันส่อไปในทาง ที่จะผิดกฎ แต่ผมไม่ชอบอย่างเดียวคือคำว่า ผิดกฎโป๊เปลือยอนาจารนี่แหละมันเป็นอะไรที่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะไปทำอะไรมัน โอ้โหอะไรวะ รีมิกรีมิกโดนโดนรีมิกเกี่ยวกับ เรารีมิกกับผู้สาวน่ะผู้สาวเขาแต่งตัวว่าว่าเป็นเราก็ไปรีมิกทำท่าทางแบบโอ้สนใจแบบอืมอ่ะ โดนไหม หนึ่งข้อหา ไม่เข้าใจ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่ เข้ามาดูเข้ามาทักทายกันโอ้ มันเหนื่อยเหนื่อยจริงครับกับการทำในส่วนนี้คือคนที่จะมาทำในส่วนนี้คือต้องแบบว่า ยอมรับตัวเองให้ได้ก่อน ว่า ตั้งใจตั้งใจจริงว่าจะเข้ามาทำในจุดจุดนี้คือหนึ่งคุณต้องเป็นคนที่ว่า มีเวลาว่าง เพราะว่า ถ้าคุณเป็นคนที่มีเวลาว่างเยอะ คุณจะสามารถสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของช่องออนไลน์นี้ได้เยอะ แต่ถ้าคุณยังมีงานประจำที่ต้องแบบว่าคุณไปเรื่อยๆคุณทำแบบว่า อยู่กับที่อ่ะ ถ้าถ้าเป็นแบบ มันมีลูกพี่ผมอยู่คนหนึ่ง แกขับรถส่งของแกขับรถส่งของแกขับรถสิบล้อเนาะแกก็ไปของแกก็ตั้งกล้องไลฟ์สดแกไปเรื่อยก็พูดคุยพูดอะไรไปเรื่อยแล้วก็ถ่ายข้างหน้าเวลาแกพักแกก็ลงไปกินคงกินข้าวแกก็ถ่ายภาพที่ว่าแกเออชีวิตประจำวันของแกล่ะ แกก็ทำเออพักผ่อนอยู่บนรถหรือยังไงอาบน้ำเอา คือ ทำเรื่อยๆชีวิตของแกคือไม่มีใครมาวุ่นวายกับแกเนาะไม่เหมือนผมผมเนี่ยทำงานก็คืออยู่กับเจ้านายอยู่กับเจ้านายเวลาอยู่กับเจ้านายทำไงล่ะเราก็ทำงานของเราทำหน้าที่ของเราเจ้านายใช้ก็ทำไม่ใช้เราก็ไม่ได้ทำแน่นอนไม่ได้ใช้เราเราก็ทำทำทำไปตามภาษาของเราเนี่ยแหละ เราเราอยากสร้างแพลตฟอร์มของเราบนโลกออนไลน์เราอยากทำ คลิปของเราให้มีคุณภาพเราอยากทำอะไรที่มันแบบว่าให้คนได้รู้จัก มันก็มีหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำอยู่แต่ว่า เพราะเวลาและโอกาสที่เรามีเนี่ยมันไม่เยอะไลฟ์สดเราก็จะไลฟ์เฉพาะในส่วนที่เราจะไลฟ์ก็คือไลฟ์อยู่บนรถ ถ้าไปไลฟ์อยู่บ้าน มันก็ มีเวลาไม่มากไม่มาย ใช่ไหมล่ะ ไหล ไปเรื่อยๆ เดินเดินกับวันที่เสียไป ได้ครับผม เอาไอเมียมาถ่ายแล้วจี เอาแล้วมาหาบอกแล้วครับแท็กซี่มาหาบอก อ๋อผู้โทรบอกมัน โอ้ยเจีย อ๋อ มาถ่ายโดนแล้วบอก โอ้โหเดี๋ยวจะรู้มันครับครับ โลกของความสนุก อยู่ที่ใจเข้าใจ อะไรอย่างมาถามว่าอย่าง อ้าวผมพูดถึงตอนไหนแล้วครับโอ้ยลืมเลยลืมเลยเนี่ยความคิดคนเราเนาะมันคิดไปเพลินๆตัวนี้ขับผ่านหน้าโรงเรียนครับ รถนักเรียนก็เยอะเลิกเรียนเลิกเรียน เราต้องคอย ดูทางเด็กๆ ผมชอบคนที่เขาไลฟ์สดนะเวลาเขาไลฟ์สดแล้วก็จะมีเพื่อนๆเข้ามา พูดคุยด้วยหน่อยเออเข้ามากดคอมเมนต์คุยคุยว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้ยังไงเออเป็นยังไงสบายดีไหมเออมีคอมเมนต์แบบ เราก็จะได้ตอบได้คุยกันเนาะอันนี้คือของเราเนี่ยมันเงียบมันเงียบไม่มีใครเข้ามาทักทายเราเราก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะบางทีก็พูดเรื่องของตัวเองแหละแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือ การแนะนำก็คือการพูดเรื่องของตัวเองเอาเรื่องที่ไม่ดีของตัวเองออกมาพูดเลยพูดประจานให้คนรู้ไปเลยว่าเออเราเป็นคนยังไง อย่าเอาเรื่องคนอื่นมาพูดมันไม่ดีแต่ควรเอาเรื่องไม่ดีของตนเองออกมาพูดนี่คือคำพูดของอาจารย์เบียร์ที่บอกว่า เราควรที่จะพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีของเราให้คนอื่นได้ยิน ดีกว่าเราพูดสิ่งไม่ดีของคนอื่น ให้คนอื่นได้ยิน เข้าใจกันไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วงานเขาแล้วแล้ว เดี๋ยวออกมาเด้อ ใต้ชายแดนมาเล มีอับดุลเลาะห์ชัดเจนสุดตะปานตะปีตะปูตะปุตะเปตะปุตะรู ทุกไปจริง